เอา มาลุ้นกันนะครับทีมงานอย่างเนาะครับ น้องข้าวหอมนะครับ โอ้นครบัวงาม นครบัวงาม โอ้ยสุดยอดนครบัวงาม โอ้โห โอ้โห สุดยอด โอ้ยนครบัวงาม สืบบ่ฮอดสืบบ่ฮู้ โอ้ยเสียดายเด้ โอ้หลุดมาแล้วนะครับ โอ้ควันบางแล้วนะครับควันบางแล้ว ควันบางแล้วนะครับ โอ้นครบัวงามสี่ร้อยเจ็ดสิบมือนั่น
ขึ้นบ่งามคือมือนั่น มืออยู่บ้านแสงหน่อยขึ้นงามกว่านี้
เออ
บ่
บ่ฮู้
มันบ่ใส่เสื้อสีส้มขึ้น
บ่ใส่เลยบ่ใส่เสียอันอื่นเลย
บ่ มันบ่มันบักอ้วนๆถ้าบักน้อยๆนั่นขึ้นเขาจำได้อยู่
เอาแล้วแล้วก็พี่คอกันแล้ว ไอ้ดิวยังยังยังถืออันนั้นอยู่ได้บางหันน่ะ ยังยังถือไม้คัดอยู่ดิวน้องดิว อ่า อ่านี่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 เดี๋ยวดิวขึ้นแล้วเนี่ย โอ้ หางเสียบบ่
เสียบ่
โอ้ย
นี่ นี่หางเสียบเดียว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 นี่
เอานี่เด้นี่เด้หางเสียบ ไปหางเสียบนะครับ สีหอดปลายไม้แล้วหอดปลายไม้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 แล้วครับปลายไม้ ปลายไม้แล้วเสียบโอ้ย หาง โอ้ย ตึง ร้อยยี่สิบคะแนน ก็ยังว่าบังไฟมาเสียบกันยังวะ <laughs> บังไฟมาเสียบอีหลีของแท้นะครับบังไฟของ โอเคนะครับสวัสดีครับ